รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วมาแล้วครับผมมื้อนี้มาทำเมนูกินอยู่บ้านๆเนาะอันนี้ก็ใบขี้เหล็กครับใบขี้เหล็กก็ไปเก็บมาตั้งแต่บาง ตอนเช้านั่นครับนี่เอามาต้ม
แกงปลา
เอาน้ำขมออกเนาะ
อยากพริกใจ
นี่ก็หมูสับกับ กากหมูครับนี่กับพริกแกงที่ใส่แกงแล้วครับแกงขี้เหล็กเมนูบ้านๆใส่พริกแกงลงไปครับนี่เพิ่มความเผ็ดเนาะตามใจชอบเนาะชอบเผ็ด
อยากพริกใจ
มากก็ใส่มากชอบเผ็ดกลางๆก็ใส่กลางๆเนาะ ชอบเผ็ดนิดหน่อยก็ใส่นิดหน่อย ทำกินตามหิวตามอยากตามปากชอบ นี่น้ำกะทิก็แตกเป็นมันใส่พริกแกงเข้ากันมากเลย
สวยไปเลย
มาพอดีก็มาใส่ตามไปด้วยชิ้นหมูสับหมูสับหมูสับนี่ เพิ่มความนัว ความแซ่บลงไปรสชาติของหมูสับเนี่ย คนๆให้เข้ากันให้เข้ากันครับให้ทั่วหม้อเลย ได้กลิ่นหอมๆขึ้นมาแล้วครับเนี่ย มาที่นี่ก็มาใส่ตามไปด้วยกากหมู หักเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำเนาะครับ ใส่ลงไปเลยทั้งหมูสับทั้งกากหมูเนาะ แกงขี้เหล็กน้ำกะทิครับ สูตรเมนูบ้านๆทำกินมาตั้งแต่นมแต่นานเนาะครับผมนี่กินมื้อไหนก็แซ่บติดปากตลอด แซ่บๆนัวๆเด้อกับข้าวบ้านๆมื้อนี้ มาใส่ตามไปด้วยน้ำหางกะทินี่ใส่น้ำหางกะทิลงไป ให้เป็นน้ำแกงกะทิเลยครับนี่ เอาไว้สดกินเอาไว้ซาวกินกับข้าวสวยนี่เนาะหรือว่าข้าวเหนียวก็แซ่บครับนี่ นี่คนๆให้เข้ากันอีก ทีหนึ่งให้น้ำกะทินี่ทั่วถึง
มันเดือด
รสชาตินัวๆเข้ากันเข้ากัน
มันเดือด
นี่ครับ
เอาไปเอาไอ้นั่นใส่
คนให้เข้ากันไปอีกให้น้ำกะทิ น้ำหางกะทินี่เขาเดือดพอดีพอดีก็เนาะ รสชาติกับปรุงตามใจชอบเนาะครับน้ำปลาผงนัว หรือว่าตามใจชอบของเรานี่แหละครับจัดเต็มจัดเต็ม นี่ก็มาปรุงรสชาติเนาะนี่ก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าขวด นัวนัวครับเนี่ยให้ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาร้าน้ำปลาแดก โอ้ ตามมักตามชอบ
เอาละ
จัดไปตามใจชอบครับ
เก็บใส่
เพิ่มความแซ่บด้วยผงนัวลงไป นิดหน่อย นิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ตามใจฉันปรารถนา
เลยก็
มาใส่ตามไปด้วยใบขี้เหล็ก นี่ ใบขี้เหล็กใบขี้เหล็ก บ้า จัดไป มีประโยชน์เป็นสมุนไพรด้วยนะครับใบขี้เหล็กนี่ครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย เป็นสมุนไพรด้วย กินเข้าไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆ อาหารบ้านๆใบขี้เหล็กตามธรรมชาติเก็บมา
กับกากหมูหลาย
สดสด สวนข้างบ้านผักสวนครัว นี่ครับ แกงขี้เหล็กใส่หมูสับ น้ำกะทิใส่กากหมู
ความมันไป
จัดไปคนกันให้เข้ากันทั่วหม้อ
ปวดท้องเว้ย
ท่ามกลางเสียงฝนตกด้วยครับ โอ้โหธรรมชาติดีมากๆอากาศเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วครับเนี่ย หลังจากร้อนอบอ้าวมาทั้งวัน ทำกับข้าวยามเย็นพร้อมฟังเสียงฝนครับ
กับหลาย กับหลายแต่ว่า
แจ่มๆไปเลย โอ้พร้อมบรรยากาศฝนตกครับ ฝนกำลังตกเข้าสวนผักข้างบ้านเลยครับเนี่ย จุดมุ่งหมายผมก็ที่มาเก็บเอานี่ครับ ยอดใบโหระพาอ่อนๆนี่ครับ เอาไปใส่แกงขี้เหล็กเนาะ โอ้ ฝน ตกพอเย็นๆเลย เอาใบอ่อนๆนี่ครับมาลุยเก็บกลางสายฝนเลยครับ เก็บง่ายดี ยอดงามๆรวบๆเอาเลยครับนี่ ว้านู่น พร้อมดอกของชอบเลย กับมือใหญ่ๆครับ มาปิดท้ายด้วยพระเอกของเรา ยอดใบโหระพาสดๆเก็บมาท่ามกลางสายฝนครับเย็นฉ่ำเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห คนเข้าไปได้กลิ่นหอม
ทุกมือ
พร้อมอยู่พร้อมกิน
กินบ่เอา
เสร็จเรียบร้อย
เอากินก็เอา
นะครับผมพร้อมกินอยู่กินเต็มแล้วครับอาหารยามเย็น มื้อนี้
มันแต่
แกงขี้เหล็ก
มัน
หมูสับ กากหมู น้ำกะทิ มันๆแซ่บ
พอแล้ว
ๆนี่ครับตักใส่ชามเสร็จเรียบร้อย นี่มาเพิ่มกลิ่นหอมด้วย ใบโหระพา ได้กลิ่นหอมชวนหิวมากๆพร้อมกินพร้อมอยู่จัดเต็มแล้วครับ โอ้ยกลิ่น ไอความร้อนละหุยขึ้นชวนหิวเข้าจมูก แซ่บแน่นอนมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง